ยกที่หนึ่งตึกตีมุ้ยบาท แดงนี่ก็เพชรน้ำหนึ่งครับไปกลับหนึ่งหมื่นบาท นะครับไปกลับหนึ่งหมื่นบาท เป็นค่า ทุนการศึกษาเป็นค่าหน่วยกิตนะครับ ถ้าพูดเรื่องประสบการณ์มวยกระดูกมวยนี่ก็ โอ้ขอบคุณท่านกำนันนิสสันมณีแสงครับไม่ได้เจอกัน ท่านรองยานก็มา ท่าน นิสสันมณีแสงท่านกำนันตำบลกระเจียม ไม่ได้เจอกันสามปีครับโดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆครับนักมวยชุดนี้นะครับ โตเร็ว ตอนนี้ก็ไม่น่าจะกว่าต่ำกว่าห้าสิบกิโลนะครับ มวยมวยการเดียวกันครับมวยถนัดขวา เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับ ส่วนการแต่งกายถือว่ามาตรฐานนะครับ ผ่านเวทีที่มาตรฐานมา ดูจากการจังหวะการจดมวยต่างๆนะครับ ยืนมวยสวยครับนักคู่นะครับ ครับ บางท่านผู้นำเองก็ติดภารกิจนะครับ ตอนนี้ทราบข่าวว่ามี ลิเกนะครับลิเกในตอนเย็น เมื่อคืนก็ฝนตกปรอยๆแต่ก็แสดงได้จนจบนะครับ อ่านะครับ ถ้าดูสัดส่วนดูรูปร่างคู่นี้ก็แม่ปาดหัวตัวเท่าครับสัดส่วนใกล้เคียงกันมากจริงๆทีมงานศรีขอรภูมิทีมงานจาก บัวเชษนะครับ วันนี้ข้ามวิกข้ามฝ่ายมาหลายที่นะครับวันนี้ ครับหมดยกที่หนึ่งครับ สัดส่วนใกล้เคียงกันครับประสบการณ์การผ่านมวยเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกัน ดูการยืนดูจังหวะการออกอาวุธ ฉะนั้นการฝึกมวยนี่อย่าฝึกแต่เข่าอย่าฝึกแต่แข้งนะครับต้องฝึกหมัดไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้คู่ต่อกรเราไม่รู้เราจะเจอใครเจอใครในอนาคตนะครับ ต้องครบเครื่องเรื่องมวย นี่ถ้าแถวภูทรก็สามารถยืนเป็นคู่เอกได้เลยนะครับเนี่ย คู่นี้นะครับ แม่ค้าแม่ขายก็มาขายของใน บริเวณวัดก็ร่วมกันบริจาคนะครับตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไป ผู้คนที่ผ่านไปสัญจรมา ก็เป็นร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายหลายที่นะครับทุกอย่างเดี๋ยวนี้มีทั้งค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างค่าน้ำนี่ ไม่มีน้ำบ่อเหมือนแต่ก่อน แม่เจาะยางครับ ทุกอย่างล้วนจะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณที่พี่น้องช่วยกันเสียสละนะครับ แม่วางขวาดอกนี้ครับ ใกล้เคียงครับดูหุ่นดูรูปร่างนะครับ ถ้าเป็นม้าก็เป็นม้าเทพทั้งคู่นะครับดูสัดดูส่วนดูรูปร่างดูสรีระแม่ขวาดอกนี้ ไม่ได้เกรงครับ โอเคครับถือว่าซ้อมมาดีไปอยู่มุมขาวครับมุมขาวครับ ถ้าซ้อมดีก็พื้นเร็วนะครับแม่นะครับ จังหวะที่ไม่ได้เกรงตัวนะครับแม่ โอ้ โอเคครับ นะครับโอเคครับโอเคครับ นะครับเข้าใจเข้าใจนะครับ อ่ะทีมงานพี่เลี้ยงครับทีมงานครับจังหวะมันไม่ได้เกรงพอดีต้องเข้าใจนักมวยนะครับไม่มีใครอยากแพ้ครับ